ผลรวมวันเกิดของคุณเป็นเลข สาม เช่น สาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สามสิบ เตรียมรับพลังนักรบสายฮากันได้เลย ลักษณะเด่นของคนผลรวมเลข สาม พลังงานหลักคือ ไฟ คนเลข สาม เหมือนมี power รถสปอร์ตซ่อนอยู่ในตัว พร้อมพุ่งตลอดเวลา หนึ่ง. ขยัน แต่ขยันเป็นพักๆ ช่วงพลังมาทำงานเหมือนติดเทอร์โบ ช่วงพลังหมด นอนเฉยเหมือนแบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง. ตรงไปตรงมาแบบไม่ไตร่ตรอง พูดเร็ว คิดเร็ว ใจเร็ว จนบางคนงงว่า นี่ด่าเราหรือให้กำลังใจ แต่จริงๆ ไม่มีเจตนาร้ายเลยนะ แค่ปากไวกว่าสมองเท่านั้นเอง สาม. ใจนักเลง ใจถึงพึ่งได้ ใครเดือดร้อน คนเลขสามคือคนแรกที่กระโดดช่วย แต่หลังช่วยแล้วจะมีคำพูดประจำตัวว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของฉันนะ แต่ฉันขอพูดก่อน สี่. ใจร้อนง่าย หายเร็วกว่าเดิม โมโหเหมือนไฟลุก แต่ดับไวกว่าเป่าควันธูป โกรธวันนี้ พรุ่งนี้ชวนกินหมูกระทะได้ปกติ ห้า. เป็นคนมีเสน่ห์แบบเท่ๆ ใจดีๆ คือคนที่ใครๆ ก็อยากมีไว้เป็นเพื่อน หรือคนรัก เพราะดูจริงใจ มองแล้วรู้สึกอบอุ่น แต่บางทีก็อบร้อน ความรักของคนผลรวมเลขสาม รักแล้วรักเลย รักแรง หึงแรง งอนแรง แต่ง้อเก่งมาก เวลารักคือเต็มร้อย แบบพร้อมทุ่ม แต่เวลาผิดหวังจะโวยวายก่อน แล้วค่อยหายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แฟนของคนผลรวมเลขสามต้อง เข้าใจอารมณ์แปรปรวนเป็นเรื่องปกติ ใจเย็นกว่า และรู้วิธีปรับอารมณ์เขา เช่น ให้ของกิน การเงิน หาเงินเก่งมาก เพราะขยันและใจสู้ แต่ก็ใช้เก่งเหมือนกัน เพราะใจร้อนและซื้อแบบไม่คิด มีเงินทีไรจะมีเสียงประจำตัวว่า มันต้องได้